สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SCIiNME กับอามี่เช่นเคยนะคะ ในวันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนเนี่ยมารู้กันว่าเพราะอะไรอากาศเนี่ยถึงหนาวขึ้นในช่วงนี้นะคะ ก่อนที่เราจะมาพูดถึงเรื่องของอุณหภูมิ เรามาดูกันก่อนดีกว่าว่าเพราะอะไรอุณหภูมิถึงมีการเปลี่ยนแปลงสาเหตุแรกนะคะนั่นก็เพราะว่าในช่วงเดือนตุลาคมถึงเดือนกุมภาพันธ์หรือที่เป็นช่วงฤดูหนาวของประเทศไทยเนี่ยทางซีกโลกใต้นะคะจะหันหน้าเข้าหาดวงอาทิตย์ทำให้ตำแหน่งของแสงอาทิตย์ที่ตกกระทบทำมุมฉากกับโลกเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปไปอยู่ทางซีกโลกใต้ ก็จะส่งผลให้เป็นสาเหตุข้อถัดมานะคะนั่นก็คือเมื่อซีกโลกเหนือนะคะหันหน้าออกจากดวงอาทิตย์ก็จะได้รับพลังงานจากดวงอาทิตย์น้อยลงทำให้อากาศเนี่ยเย็นกว่าทางซีกโลกใต้ และสาเหตุถัดมานะคะก็เกิดจากการที่พายุหมุนเขตร้อนเนี่ยเคลื่อนที่ผ่านประเทศไทยนะคะแล้วก็พัดเอาความชื้นจากทะเลจีนใต้แล้วก็อ่าวไทยเนี่ยขึ้นมายังแผ่นดิน และอีกสาเหตุหนึ่งนะคะก็เป็นเพราะว่าตำแหน่งของร่องความกดอากาศต่ำเนี่ยพาดผ่านครอบคลุมเกือบถึงบริเวณภาคใต้ของประเทศไทย และสุดท้ายนะคะเมื่อมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยพัดปกคลุมประเทศไทยในช่วงเดือนตุลาคมนะคะก็จะทำให้อากาศเนี่ยหนาวเย็นมากขึ้นนั่นเองค่ะ จากการศึกษาเรื่องของความกดอากาศนะคะทำให้เราเนี่ยสามารถคาดการณ์ได้จากการพาความร้อนหรือ convection ในบรรยากาศ ซึ่งทำให้เกิดการเคลื่อนที่ของอากาศทั้งในแนวตั้งแล้วก็แนวราบนะคะ การเคลื่อนที่ของอากาศในแนวตั้งนะคะ เราก็จะดูจากการยกตัวของอากาศนะคะ โดยที่บริเวณที่มีความกดอากาศต่ำนะคะ อากาศร้อนเหนือพื้นผิวเนี่ยจะลอยตัวสูงขึ้น ส่งผลให้อุณหภูมิเนี่ยต่ำลง แล้วก็ควบแน่นกลายเป็นเมฆและฝน แต่บริเวณที่มีความกดอากาศสูงเนี่ยจะกลับกันนะคะ เนื่องจากว่าอากาศที่มีอุณหภูมิต่ำที่อยู่ทางด้านบนนะคะจะเคลื่อนที่เข้ามาแทนอากาศร้อนที่อยู่ทางด้านล่าง ส่งผลให้เกิดความแห้งแล้งนะคะ เนื่องจากอากาศเย็นเนี่ยมีไอน้ำน้อยกว่านั่นเองค่ะ และถัดมานะคะนั่นก็คือการเคลื่อนที่ของอากาศในแนวราบนะคะ โดยเกิดจากการที่มวลอากาศเย็นนะคะมีความหนาแน่นมากกว่าอากาศร้อนทำให้กระแสของการเคลื่อนตัวของอากาศเนี่ยไหลจากความกดอากาศสูงไปสู่ความกดอากาศต่ำและกระจายหมุนเวียนอากาศไปยังตำแหน่งต่างๆบนโลก จนเกิดเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าลมนั่นเองค่ะโอเคค่ะ แล้วเพื่อความเข้าใจเพิ่มเติมนะคะและให้ทุกคนเห็นภาพมากขึ้นเนี่ยเราจะพาทุกคนนะคะไปดูแผนที่อากาศผิวพื้นดินกันค่ะ ไปดูกันเลย จากรูปนะคะก็จะเป็นแผนที่อากาศผิวพื้นดินของวันที่ 9 ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ ซึ่งก็จะแสดงให้เห็นถึงความแตกต่างของความกดอากาศบนพื้นผิวโลก โดยมีเส้นรอบวงความกดอากาศที่เรียกว่าไอโซบาร์ซึ่งพื้นที่ใต้เส้นไอโซบาร์เดียวกันเนี่ยก็จะมีความกดอากาศที่เท่ากันนะคะ ดังนั้นเมื่อเราศึกษาแผนที่อากาศผิวพื้นดินแล้วเนี่ยก็จะทำให้เราทราบว่าความกดอากาศสูงและต่ำเนี่ยเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการเคลื่อนที่ของอากาศอย่างที่เราได้พูดไปเมื่อตอนต้นนะคะ ซึ่งเกิดจากการที่กระแสลมเนี่ยพัดพาความเย็นจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย หรือบริเวณที่มีความกดอากาศสูง มาสู่บริเวณที่อากาศร้อนกว่า หรือบริเวณที่มีความกดอากาศต่ำนั่นเองค่ะ จากในแผนที่เนี่ยจะทำให้เราพบว่าบริเวณที่มีอากาศเย็นเนี่ยจะมีความหนาแน่นมากกว่าอากาศร้อน จึงมีความกดอากาศมากกว่า ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราเรียกความกดอากาศสูง ซึ่งในแผนที่เราจะใช้แทนด้วยตัว H และในบริเวณที่มีอากาศร้อนนะคะมีความหนาแน่นน้อยกว่าอากาศเย็น ก็จะมีความกดอากาศน้อยกว่า ซึ่งเราเรียกบริเวณนี้ว่าความกดอากาศต่ำโดยในแผนที่อุตุนิยมนะคะจะใช้ตัว L นะคะเป็นสัญลักษณ์ และหลังจากที่ประเทศไทยนะคะได้ประกาศเข้าสู่หน้าหนาวในปี 2020 ในช่วงวันที่ 22 ตุลาคมที่ผ่านมา อากาศเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งในบางพื้นที่เนี่ยอุณหภูมิก็ลดลงอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย และด้วยการที่อุณหภูมิลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะส่งผลให้มีอากาศหนาวนะคะ บางคนเนี่ยที่ปรับตัวไม่ทันก็อาจจะเสี่ยงต่อการเจ็บป่วยได้ง่าย ดังนั้นนะคะเราก็อยากขอให้ทุกคนนะคะคอยหมั่นดูแลร่างกายตัวเองให้อบอุ่นแล้วก็แข็งแรงอยู่เสมอนะคะเพื่อลดโอกาสที่จะเจ็บป่วยจากโรคแล้วก็ภัยสุขภาพต่างๆค่ะ ซึ่งกรมควบคุมโรคนะคะได้ออกประกาศเรื่องของการป้องกันโรคและภัยสุขภาพในช่วงฤดูหนาวในปีพุทธศักราช 2563 ในวันที่ 15 ตุลาคมที่ผ่านมา โดยแบ่งออกเป็น 4 กลุ่มใหญ่ๆ ดังนี้นะคะ โดยกลุ่มที่1นะคะก็คือโรคติดต่อทางระบบทางเดินหายใจนะคะไม่ว่าจะเป็นโรคไข้หวัดหรือว่าปอดอักเสบ กลุ่มที่2เนี่ยก็จะเป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินอาหารและน้ำนะคะ ยกตัวอย่างเช่นโรคอุจจาระร่วงนั่นเองค่ะ กลุ่มที่ 3 ถัดมานะคะก็จะเป็นโรคติดต่อสำคัญอื่นๆนะคะที่เกิดขึ้นในช่วงฤดูหนาวไม่ว่าจะเป็นโรคหัดหรือว่าโรคมือเท้าปากนั่นเองค่ะ และกลุ่มสุดท้ายนะคะนั่นก็คือภัยสุขภาพนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การเสียชีวิตจากภาวะอากาศหนาว หรือการขาดอากาศหายใจจากการสูดดมก๊าซพิษนะคะ ที่เกิดจากอุปกรณ์เพิ่มอุณหภูมิให้กับร่างกายนั่นเองค่ะ และก่อนจากกันไปนะคะ เราก็อยากขอให้ทุกคนเนี่ยรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ จะได้ไม่เจ็บป่วยกัน เพราะการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนั่นเองค่ะ
สาธุ
สำหรับวันนี้เวลาเราก็หมดลงแล้ว ในคลิปหน้าเราจะเอาสาระความรู้อะไรมาฝากทุกๆคนอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ และยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ